สวัสดีครับ พบกับ Sportbar Update กับผมกบดำชินภัทร อูตะเภา วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของนักเตะ ดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษนะครับ จู๊ด เบลลิงแฮม ก่อนอื่นต้องขออภัยไว้ตรงนี้ถ้าเกิดรอบข้างมีเสียงของฝนตกนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเจอกับปัญหาพายุเข้าเนาะ แล้วบ้านผมก็เป็นหนึ่งในบ้านที่ โดนฝนโดนปัญหาน้ำท่วมจะเป็นประจำนะฮะ ก็ไปต่อเลยที่เรื่องของจู๊ด เบลลิงแฮม ก็ มีข่าว หนาหูเลยว่าถูกไล่ล่าจากทีมใหญ่ๆ จากทั่วยุโรปเลยครับ เอาถ้านับแค่เฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ทั้งลิเวอร์พูล แมนยู เชลซี กระทั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ร่วมวงไล่ล่านักเตะคนนี้เช่นกัน ในขณะที่ข่าวล่าสุดทีมหนึ่งทีมเต็ง ทีมใหญ่ในตลาดที่เราลงมาที่รายทีมอื่นกระจุยหมดเลยนั่นก็คือเรอัล มาดริดก็ต้องการจะได้ตัวของจู๊ด เบลลิงแฮมเช่นเดียวกัน นะครับ โดยจะเอาไปแทน 3 มิดฟิลด์คนเก่า จอมเก่าอย่างคาเซมิโร่อย่างโทนี่โครสและก็ลูก้าโมดริช อย่างคาเซมิโร่ได้ถูกโละออกไปแล้วนะครับ โครสกับโมดริชก็ไม่รู้ว่าจะยังอยู่กับทีมมาดริดได้อีกนานแค่ไหน ปีหน้าถ้าเกิดดึงจู๊ด เบลลิงแฮมเข้ามาเนี่ยมันเห็นได้ชัดได้ว่ามิดฟิลด์ของทางด้านเรอัล มาดริดเนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะยุคใหม่ นะครับ ทีนี้เรามาดูจู๊ด เบลลิงแฮมนิดหน่อยกับอดีตของเขามันเป็นอย่างไร อายุ 14 ปีเนี่ยลงเล่นให้กับ U18 ของทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้ อายุ 15 เนี่ยก็เล่นใน U21 แล้ว แล้วก็ประเดิมชุดใหญ่ในเพียงอายุแค่เพียง 16 ปีกับอีก 38 วันสร้างสถิติให้กับตัวเขาเองนะครับ หลังจากนั้น ก็ภายในปี 2020 ตอนนั้นน่ะแมนยูก็อยากได้แล้วนะครับ อยากได้ตัวเบลลิงแฮมแล้ว แต่ว่าเขาตัดสินใจย้ายมาอยู่กับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ในอายุเพียง 17 ปีกับค่าตัว 25 ล้านปอนด์ ก็เลยถือว่าเป็นนักเตะอายุ 17 ปีที่มีค่าตัวสูงที่สุด แล้วก็ทางด้านดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาทำสัญญาไว้ว่าถ้าย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์แล้วเนี่ยจะได้ลงเล่นแน่ๆ อย่างน้อย 30 นัดต่อฤดูกาล ก็ถือว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับจู๊ด เบลลิงแฮมเป็นอย่างยิ่งครับกับนักเตะอายุ 17 มีเกร็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับเบลลิงแฮมกับเบอร์ 22 เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่เขาเล่นให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ เบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ย เลือกกันอยู่ว่าจะให้เขาเนี่ยใส่เบอร์อะไรดี ก็บอกว่าใส่เบอร์ 22 ไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นผลบวกระหว่างเบอร์ 4 บวกเบอร์ 8 บวกเบอร์ 10 เพราะเบลลิงแฮมเล่นได้ทั้ง 3 เบอร์และเป็นอย่างดีเลยบวกมันไปเลยกลายเป็นเบอร์ 22 ครับ ก็เลยกลายเป็นเบอร์ประจำ ของเขามาถึงจนถึงกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เลยนะ และที่เบอร์มิงแฮมเนี่ยมีการยกเลิกเบอร์ 22 ให้กับเขาเช่นเดียวกับอาแจ็คที่ยกเลิกเบอร์ 14 ให้กับโยฮันครัฟเช่นเดียวกับเบอร์ 10 ของนาโปลีของมาราโดน่าเช่นเดียวกับเบอร์ 3 ของเอซีมิลานที่ยกเลิกให้กับเปาโลมาดินี แต่กับเบอร์มิงแฮม กับจู๊ด เบลลิงแฮมชื่อก็ยังคล้ายกันสิก็ยกเลิกเบอร์ 22 ให้กับเบลลิงแฮมเพราะบอกว่าเบอร์ 22 เนี่ยกับเบลลิงแฮมเนี่ยเป็นผลผลิตของสโมสรและเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กยุคใหม่ ของสโมสรเนี่ยจะสามารถก้าวขึ้นมาได้อย่างเบลลิงแฮมถ้ามีความสามารถพอ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้ เรื่องราวความอดีตของเบลลิงแฮมแบบสั้นๆ อนาคตของเขาจะเลือกทีมไหนเราคงต้องรอดูกันต่อไป ผลงานในบอลโลกจะทำให้เขาเปรี้ยงป้างกว่าเดิม หรือเปล่าก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกไปที่ไหน เราคงทำได้แค่เพียงเฝ้ามอง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ